สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ คุยไร ไม่ใช่ ชื่อรายการ ช่างคุยแม็กนะฮะเอ้ย MAG Podcast แล้วสิ ก็ตอนนี้เราเป็น MAG Podcast ก็ เอาเป็น รายการ beta ก่อนนะครับผมยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มัน จะพยายามให้มันต่อเนื่องครับเพราะช่วงนี้เราไม่มีรายการมานานแล้วก็ เอาเป็นว่าเป็นรายการ MAG Podcast Daily ไปก่อนนะครับชื่อชั่วคราว ก็วันนี้เราจะมาคุยกันวันนี้อยู่กับผมครับ Top @big_0 ครับ รายงานสดจาก จังหวัดโตเกียวครับ เขตชินจูกุครับ ก็พอดีวันนี้มีข่าว ใหม่ เกี่ยวกับ สาวน้อยพิธีเคียวภาคล่าสุดที่จะเข้าฉายเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะฮะ ก็ผมโพสต์ไปในเพจแล้วครับแต่อยากเล่า ภาคเสียงให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับก็ พีเคียวภาคที่แล้วหรือพิธีเคียวที่บ้านรู้จักกันดีนะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เขาใช้เปลี่ยนธีมหลักเป็นสาวน้อยเวทมนต์ไม่ใช่จริงเป็นโลกเวทมนต์เลยแหละ ในชื่อมาโฮเซไค พิธีเคียว หรือชื่อย่อๆคือมาโฮพีเคียวนะครับ ก็ปีนี้เปลี่ยนฉีกแนวอีกรอบนึงจาก เวทมนต์นะปีนี้เป็นสรรพสัตว์ครับ ซึ่งแปลกใหม่สำหรับผมนะ เพราะพิธีเคียวผ่านมา10 กว่าปีเนี่ยยังไม่เคยมีแนวแบบเป็นสัตว์อย่างนี้เลยนะฮะ ก็ภาคนี้จริงๆมันชื่อว่า พิธีเคียว อาราโมดนะครับ ผมไม่เข้าใจคำว่าอาราโมดนี่แปลว่าอะไรนะแต่ว่าคนญี่ปุ่นใช้คำนี้กันเยอะมาก ก็ ผมตั้งชื่อไทยภาคนี้ว่ามหัศจรรย์สาวน้อยสรรพสัตว์พิธีเคียวอาราโมดนะครับชื่อยาวนิดนึง <laughs> ก็ปีนี้ก็ประกาศมา5คนทีเดียวรวดเลยครับออกแนวเซนไตอีกถ้าใครจำได้พิธีเคียวแนวเซนไตเนี่ยมันเริ่มจากภาคแรกคือภาคไฟนะครับ แล้วก็มาภาคไฟโกโก้ แล้วก็มาอีกทีในภาคฮาร์ดแคสที่ออกมา5คนนะครับ ก็ภาคนี้ก็มา5คนอีกรอบหนึ่ง โอ้มีสมายอีกคนมีสมายอีกภาคหนึ่ง สมายพีเคียวก็มา5คนเหมือนกัน ก็ภาคนี้5คนเขาประกาศชื่อมาครบแล้วทั้ง5คนแล้วอยู่ในเว็บหลัก ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับสีแรกคือสีชมพู สีชมพูของพิธีเคียวคือสีหลักครับคือนางเอกของเรื่อง ก็สีชมพูภาคนี้ คือ ในออกเสียงไทยญี่ปุ่นหมายว่าฮอยปุนะครับแต่ผมขอเรียกว่าฮอปปุนะเพราะฮอยปุมันเหมือน ฮอยฮอยที่ ไอ้นั่นจริงแต่ต้องรอคนญี่ปุ่นออกเสียงอีกทีผมไม่มั่นใจคำนี้นะครับแต่ว่าคำนี้มันแปลว่าครีมสดหรือแบบครีมอะครับที่อยู่บนแต่งหน้าเค้กอะครับ ขอเรียกชื่อชั่วคราวว่าเคียวฮอปปุ เคียวฮอปปุเนี่ย ชื่อร่างคนของเธอคืออุซามิ อิจิกะ อุซามิคือกระต่ายนะครับ คือร่างวิธีของเธอก็จะเป็นหูกระต่ายชัดเจน ก็คือจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับกระต่ายนั่นเองนะครับ ต่อมาที่สีเหลืองครับสีเหลืองชื่อ เคียวคัสตาร์ด ชื่อขนมอีกแล้วนะครับ ชื่อร่างคนของเธอคืออุริอาริสุกาวะฮิมาริครับ ฮิมาริ เป็นพิธีเคียวที่ เกี่ยวข้องกับกระรอกครับเพราะว่าหัวเธอแล้วก็มีหางนะครับ สีเหลืองภาคนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับการออกแบบ อันนี้มาเด็ดตรงที่สีฟ้าเนี่ยแหละครับสีฟ้าคือเคียวเจลาโต้ครับ ร่างคนของเธอคือทาเทกามิ อาโอ อี อาโออีแปลว่าสีฟ้านะครับร่างพิธีเคียวของเธอก็เกี่ยวกับสิงโตครับ น่าจะออกแนวสาวทอมๆนิดนึงนะฮะอาโออีเนี่ย ส่วนสีม่วงครับสีม่วงปีนี้ก็ออกแนวโตมากคือ3คนแรกเนี่ย ทั้ง อิจิกะฮิมาริแล้วก็อาโออิเนี่ยเป็นเด็กออกแนวเด็กๆนิดนึงฮะน่าจะอยู่ในช่วงประถมนะครับ ส่วนอีก2คนเนี่ยคือสีม่วงกับสีแดงอ่ะออกแนวโตๆหน่อยคือสีม่วงคือเคียวมากะลองครับ ร่างคนของเธอคือคิโตซึเมะยูคาริครับ เป็นคีเคียวที่เกี่ยวข้องกับแมวครับเพราะเธอใส่หูแมวที่หูนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายคือสีแดงครับสีแดงนี่ เป็นสีแดงครับแต่ว่าชื่อเคียวช็อกโกแลต ช็อกโกแลตญี่ปุ่นนี่คือช็อกโกแลตอะไรครับ ชื่อร่างคนของเธอเคนโจอากิระ ร่างพิธีเคียวของเธอก็จะเกี่ยวกับหมาป่าครับเพราะว่า จากที่สังเกตแล้วเหมือนหมาป่ากับจิ้งจอกผสมผสมกันนะฮะ แล้วก็ตัวมาสคอตของปีนี้เนี่ยเขาประกาศมาแล้วฮะ เป็น มาสคอตที่ หน้าตาคล้ายๆเดิมไม่ต่างเดิมอะไร ภาคนี้ชื่อเพโคลินครับ เป็นตัวที่บินได้แล้วก็จะห้อยผ้ากันเปื้อนไว้ที่ คอเสมอ เหมือนถ้าผ้ากันเปื้อนก็จะมีจุดสังเกตคือมีรูปช้อนกับส้อมออกแนวแบบเหมือนพร้อมจะกินเสมอคอนเซปต์ตัวละครตรงนี้น่าจะคล้ายกับพวกที่ออกแบบเพื่อเป็นแกะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กำหนดฉายคือเดือน2ปีนี้นะแต่ผมจำวันไม่ได้ฮะ ก็เดี๋ยวต้องมารอดูตัวอย่างแรกกันครับเขาบอกว่าจะปล่อยมาประมาณอาทิตย์นี้แหละ ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันอีกทีเพราะว่ามาโฮเซไคพีเคียวเนี่ยฉาย ตอนสุดท้ายคืออาทิตย์ที่4ของเดือนนี้ฮะ ก็เดี๋ยวลืมบอกไปเลยว่า พิธีเคียวอาราโมดเนี่ยก็ไปโผล่ในหนังโรงภาคล่าสุดด้วยนะฮะ ที่จะเข้าฉายในช่วงเนี่ยเดือนถัดไปเนี่ย เป็นหนังโรมิดพิธีเคียวก็จะมีอาราโมดไปโผล่ด้วยแต่ว่าโผล่ไปแขกรับเชิญ คือหลังๆมาเนี่ยโตเอจะทำพีทีเคียวคล้ายๆไรเดอร์เข้าไปทุกทีแล้ว คือภาคใหม่จะไปโผล่ใน movie ของภาคโรมิดเสมออะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นแนวทางใหม่ดีครับแปลกใหม่ดีสำหรับผม อ่ะก็ อัปเดต Daily กับพิธีเคียวกันไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะโพสต์ลงในหน้าเว็บนะครับในหน้าเพจของ ช่างของ MAG Podcast นะฮะ โอเคครับก็ ไว้เจอกันใหม่ครับผม top @mikang_0 ครับผม ขอบคุณที่รับฟังครับก็พวกเรายังไม่ไปไหนครับยังอยู่อย่างนี้แหละครับ โอเคสวัสดีครับ